สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาให้ทางใบ มันแปลงนี้นะคะ ครบรอบให้ทางใบแล้วค่ะ จะมาฉีด แปลงนี้ก็อายุได้ สี่เดือนหกมื้อแล้วค่ะ มันอีเหลืองค่ะ ตอนนี้ก็ต้นสูงแล้วค่ะ ฉีดทางใบก็ให้เดือนละสองครั้งพอค่ะ เพราะมันเข้าฉีดบ่ได้ค่ะ ได้ฉีดข้างนอกเอาค่ะ แปลงนี้ก็เนื้อที่ประมาณ สามงานค่ะ สามงานกว่าๆบ่พอไร่ แต่กี้เป็นไร่นาค่ะพี่น้อง นี่ เป็นไร่นา บัดนี้จ้างแมคโครเพิ่นมาจก จกนาค่ะ แล้วก็เอาขี้ดินมาถมขึ้น มาปลูกมัน น้อยน้อยส่ำนี้ก็จ้างเบิดหกหมื่นค่ะ ถมได้สามงานกว่าๆ ค่ะ คันถ้าได้งบอีกก็จะถมต่อไปอีกจนสุดพู้นล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อยู่ฝั่งขอบนี่จักเขาเป็นหยังค่ะพี่น้อง เป็นเหี่ยวเหี่ยว เป็นเหี่ยวลงแล้วค่ะ แต่ว่าทางกลางยังงามอยู่ค่ะ ฉีดทางใบนี่หนูจะเน้นให้เป็นช่วงแลงๆเด้อค่ะ ช่วงค่ำๆค่ะ เพราะว่าไอ้ ไอ้นี่ที่หนูให้นี่มันสิเป็นพวก พวกน้ำหมัก พวกเป็นจุลินทรีย์ค่ะ คันให้ยามมื้อเช้านั้นเขาจะสู้แดดบ่ได้ค่ะ สวยๆแดดออกนี่คือจุลินทรีย์ก็ตายค่ะ กับพืชมันเอาไปใช้บ่ทันก็บ่ได้ประโยชน์ค่ะ สิเน้นให้ช่วงแลงๆค่ะ แลงๆ ค่ำๆแสงใกล้เบิดจั่งซี้ล่ะค่ะ ให้เขากินไปจนค่ำจนดึกพู้นค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราฉีด ฉีดลงดินน่ะค่ะ มันก็จะมุดเข้าไปอยู่ใต้ดินค่ะ มันก็ไปบำรุงทางรากมันค่ะ แปลงนี้ก็เป็นใบด่างอยู่สามต้นค่ะ เห็นสามต้นค่ะ แปลงนี้ก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ เป็นใบด่างบ่หลาย เอาไปเฮ็ดพันธุ์ได้ นี่เอาหญ้าได้ก็ดีแล้วค่ะ พอสองเดือนเขาก็คุมหญ้าเลยค่ะ หญ้าบ่มีเลยค่ะ มีแต่ทางนอกทางขอบ อันนี้ก็มาสามขึ้นบ่ทันหมู่ดอกค่ะ หมู่ท่วมไปเลย ฝั่งนี้ก็บ่งามปานใดดอกค่ะ เนาะต้นสูงบ่ส่ำหมู่ หมู่ท่วมไปเลย มาเบิ่งน้ำหมักเฮากันเนาะค่ะว่าสิฉีดหยังมื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นอาหารพืชค่ะ เดี๋ยวสิขึ้นรูปสู่เบิ่งเด้อค่ะว่าหน้าตาเป็นแนวใดค่ะ ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็ น้ำหมักขี้หมูค่ะ หนูใส่หนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตร สิผสมในถังนี้นะคะ ถังนี้ประมาณสิใส่น้ำประมาณร้อยลิตร ก็ใส่ไป นะคะ ห้าลิตรเลยค่ะห้าขวด ขวดละลิตรค่ะ ส่วนตัวนี้กับ เป็นน้ำหมัก อี เอ็ม ค่ะพี่น้อง อี เอ็ม อี เอ็ม นี่มัน สิมีความเข้มข้นสูงกว่าน้ำขี้หมูอยู่ค่ะ หนูก็จะใส่ร้อยลิตรต่อน้ำ อี เอ็ม พันห้าร้อยมิลลิลิตรเลยค่ะ ไอ้ส่วนตัวนี้กับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮาเนาะค่ะนี่ ส่วนในนี้ก็สิเป็นปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยเกล็ดซาลีเฟตศูนย์ศูนย์หกศูนย์ค่ะระเบิดหัวค่ะ อีกก็จะเป็นผงดำค่ะพี่น้อง เห็นเขา ขายอยู่ TikTok ก็เลยลอง สั่งมาใส่เบิ่งดีอยู่นะคะตัวนี้ดีอยู่ มันงามโตเร็วค่ะ เพราะว่าจะให้บำรุงบำรุงต้นน้ำบำรุงหัวน้ำค่ะพี่น้องลงหัวน้ำก็ขึ้นต้นน้ำเพราะว่า สังเคราะห์แสงกับ อี เอ็ม นี่มันจะช่วย การเจริญเติบโตของพืชนำนะคะ มาเบิ่งส่วนผสมกันเนาะค่ะบัดนี้หนูสิผสมแนวใดค่ะ ก่อนอื่นหนูก็จะตักน้ำมาใส่ถังตัวนี้ให้เต็มซะก่อนเด้อค่ะ ค่ะพอเราเอาน้ำมาใส่ เต็มร้อยลิตรแล้วเนาะค่ะเราก็จะเริ่มเราก็จะเทไอ้ ส่วนผสมต่างๆเข้า ใส่เลยค่ะ เริ่มจาก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ต่อด้วยน้ำหมักขี้หมูค่ะเนี่ย สี่ลิตรใส่ลงไปเบิดเลยค่ะ แล้วตามด้วยจุลินทรีย์ อี เอ็ม ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็อาหารพืชค่ะ ส่วนสีนี่สิเป็น เร่งการเจริญเติบโตของพืชนะคะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ไอ้ซอย บำรุงหัวเพิ่มผลผลิต ของเฮาค่ะ แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดค่ะ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ชาลีเฟส ไอซ่อนตวงตัวนี้ มันเต็มนี่กับประมาณเจ็ดสิบห้ากรัมค่ะพี่น้อง หนูจะใส่ไปหาช้อนค่ะ ค่ะหาช้อนเบิดพอดีค่ะ <laughs> ไปซื้อใหม่ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นผงดำค่ะ ผงดำ ประมาณนี้ด้วยค่ะหน้าตาเขาค่ะ ใส่ หาซองเลยค่ะ ที่ลงไปเลยค่ะ อืม เนี่ย ค่ะบัดนี้เราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเด้อค่ะบัดนี้ ค่ะบัดนี้เราก็มาฉีดกันเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ฉีด ฉีดให้เขาเปียกๆเลยเด้อค่ะ เพราะว่าคันบ่เปียกนี่มันก็จะเหือยไปนำอากาศเบิดค่ะ ให้เปียกๆชุ่มเลยค่ะ คือให้เขากิน อาหารอย่างเต็มที่กินเบิดคืนเลยค่ะพอกินแล้วมื้ออื่นเช้าเขาก็สิ ปรุงอาหารสังเคราะห์แสงไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงหัวเขาเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ และก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเขาขออภัยนำเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ